แอนอรดีนักร้องลูกทุ่งหมอลำสุดฮอตแห่งปี ที่พ่วงคู่มากับผู้บริหารของอรดีแบนด์แล้วก็ยังเป็นซอใหญ่ของวงหมอลำใจเกินร้อยค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสำหรับน้องแอนอรดีนะคะ เป็นปีนี้เป็นปีที่ยิ่งฮอตยิ่งปังมากกว่าเดิม ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ งานที่ผ่านมาของอรดีแบนด์นะคะ ก็เต็มเกือบทุกเดือนค่ะ เรียกได้ว่าฮอตมากๆปังมากๆ ติดต่อกันมาอย่างยาวนานค่ะ และปีนี้นะคะยิ่งกระแสโด่งดังขึ้นมากกว่าเดิม เรียกได้ว่าแอนอรดีนะคะ โดดเด่นนะคะด้วยผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาแฟนคลับ FC ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะสำหรับการแสดงของแอนอรดีหรืออรดีแบนด์ที่ไม่ว่าจะไปทำการแสดงที่ไหนนะคะ แฟนคลับ FC หลั่งไหลเข้าไปชมให้กำลังใจเนี่ยอย่างล้นหลามค่ะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นงานปิดวิกนะคะ ก็คือผู้จัดกำไรชัวร์ๆนะคะ หรือจะเป็นงานเจ้าภาพโอ้โหคนก็เข้าไปรับชมแอนอรดีมากๆค่ะ ซึ่งกระแสนะคะ มันต้องมาพ่วงกับ เขาเรียกว่า ความสามารถแล้วก็ผลงานที่โดดเด่น ซึ่งอรดีแบนด์หรือแอนอรดีเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหนนะคะ แฟนคลับ FC แล้วก็เจ้าภาพผู้จัดเนี่ย ชื่นชมในผลงานของวงแอนอรดีเป็นอย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานราษฎร์งานหลวงเนาะเราก็เห็น ได้ผ่านทางเพจของแอนอรดีแฟนเพจซึ่งมีทั้งมหกรรมการท่องเที่ยวนะคะ คือหลายๆงานเลยงานกาชาดก็ไป ต้องยอมรับเลยนะคะว่าสำหรับปีนี้นะคะแอนอรดีนะคะ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ซึ่งเธอก็ได้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเพราะกระแสเพลงลืมฮูดซิปทำให้งานของเธอนะคะเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากค่ะ แล้วก็มี plan นะคะที่จะไปต่างประเทศด้วย โอ้โห แล้วสำหรับแอนอรดีนะคะ ต้องบอกเลยว่า เสียงก็เพราะหน้าตาก็ดี คือแอนอรดีอะไรก็ดี แค่โยกเบาๆ เมื่อคืนที่ผ่านมาเราเห็นคลิปจากทางด้านการไลฟ์สดเนาะของคุณบอยศิริชัย โอ้โห โยกเบาๆ คือเซ็กซี่มาก แล้วใดๆเอ่ยคือชุดของแม่แอนคือจึ้งมาก รวมถึงแดนเซอร์ของอรดีแบนด์คือจึ้งมากๆ สะกดสายตาจริงๆ จริงๆค่ะ คือมันเซ็กซี่แบบ มันดูสวย มันดูแพง มันดูเลิศมันดูปังแบบ โอ้โห ไม่ต้องเต้นมากเลยนะ เต้นเบาๆก็ได้คะแนนไปแล้ว10เต็ม10นะคะ คือ10ก็ต้องได้100นู่นแหละสำหรับแอนอรดีแล้วด้วยหน้าตาที่สวยหวานจะแต่งเป็นเซ็กซี่ก็สวยเข้มค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ขออนุญาตตัดในบางช่วงบางตอนนะคะ ที่คุณแอนอรดีนะคะได้โยกกันค่ะ ต้องขอขอบคุณเครดิตนะคะ วิดีโอจากคุณบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยด้วยค่ะ นั่น คือแม่โยกแบบ โอ๊ยเบาๆแล้วชุด เอ้ยชุด คือสวยมากเลิศมากนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าการสัมภาษณ์กับสื่อใหญ่ในช่วงที่ผ่านมา คือเราได้เห็นมุมมองของ เขาเรียกว่าการพัฒนาของนักร้องลูกทุ่งหมอลำ ซึ่งอรดีแบนด์ตอบโจทย์ คือมีทั้ง ลูกทุ่งอินดี้หมอลำสตริง คือได้ทุกแนว ได้ทุกแนวนะคะ แล้วทำออกมาได้ เป๊ะปังทุกเพลง เพราะว่าด้วยใดๆ คือคุณแอนอรดีนะคะ จะเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งค่ะ ที่ให้เกียรติเพลง แล้วก็ให้เกียรติเจ้าของเพลง โดยการตั้งใจร้องเพลงออกมาให้ดีดีที่สุด ถ้าไม่ดีก็แอนอรดีไม่เอา ไม่ผ่าน อาจารย์นักดนตรีเนี่ย เหมือนกันค่ะ ดนตรีทำไมดนตรีของอรดีแบนด์ถึงเพราะ ถึงเพราะถึงม่วนถึงแบบตุบตุบตุบคือได้ใจ เพราะว่าทางด้านผู้บริหารอย่างคุณแอนเนี่ย ถ้าดนตรีจังหวะเนี่ยคุณแอนจะคือเขาจะมีการ test เนาะ test กับอาจารย์นักดนตรีกันก่อนซ้อมก่อนซึ่งนั่นก็ยิ่งทำให้อรดีแบนด์นะคะเป็นมาตรฐานแล้วยิ่งแดนเซอร์แดนเซอร์ สี่สาวแดนเซอร์คือแบบ เธอเต้นได้แบบ คือจ้าง500เต้น1,100เนี่ยจ้าง1,100เต้น2,000คือเต้นได้สุดมากแล้วก็ยิงมุกกับ ทางศิลปินได้อีกแล้วน้องเวฟอีกคนหนึ่งน้องเวฟก็ชงได้ดีส่งรับส่งกับคุณแอนกับคุณแม่แอนเนี่ยได้ดีส่งกันแบบ คือเข้าใจทุก step เลยนะคะแล้วก็ด้วยเสียงด้วยนะคะคุณภาพเสียงด้วยใดๆคือลงตัวมากๆยิ่งช่วงปิดฤดูกาลเนาะก็จะมีหวานใจอย่างคุณบอยศิริชัยเพราะว่าหมอลำวงใหญ่อะเพิ่นจะปิดฤดูกาลในช่วงหน้าฝนซึ่งมันเป็นอุปสรรคในการแสดงเพราะว่าหมอลำวงใหญ่เขาจะแสดงกลางแจ้งแต่ส่วนของคุณแอนอรดีนะคะเป็นวงเล็กที่สามารถเข้าผับก็ได้เข้าในสถานที่ที่มีร่มก็ได้แล้วก็กลางแจ้งก็ได้ซึ่งงานกลางแจ้งที่ผ่านมาก็แล้วแต่เจ้าภาพจะว่าจ้างคือถ้าเป็นงานใหญ่ก็จะมีแดนเซอร์นะคะเข้ามาเพิ่มแล้วแดนเซอร์ต้องบอกเลยว่าจะมีท่าประจำเพลงแต่ละเพลงคือท่าเต้นไม่ซ้ำกันนะแต่ละเพลงจะเห็นได้ว่ามันจะมี ท่าช่วงท่าที่เปลี่ยนใดๆแล้วคือแอนอรดีกับอรดีแบนด์คือ ดีมากแล้วเราชอบตรงที่ว่า แอนอรดีสวยดูแพงลุคเจ้าหญิงลุคเซ็กซี่ได้หมดทุกลุคเลย เราเห็นเธอแค่โยกเบาๆแต่คือทำไมได้หัวใจไปรัวๆนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่า แอนอรดีคือแบบตัวแม่ตัวมัมจริงๆนะคะสำหรับวงการนี้แล้วเธอเองก็ เหมือนกับได้ลองผิดลองถูกมาเนาะจากแต่ก่อนกระแสที่ บอกว่าอะหมอลำจะแต่งแบบนี้ได้หรอมันต้องแต่งแบบนี้ไม่ใช่หรอคือแอนอรดีฉีกทุกกฎเดิมๆซึ่งนั่นก็คือการแต่งหน้าแต่งตัวซึ่งเธอทำออกมาได้แมทช์มากเราไม่คิดเลยว่าวงการลูกทุ่งหมอลำของเราจะแบบ มีนักร้องที่แต่งตัวสวยขนาดนี้ โอ้โหแล้วยิ่งตอนนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าคุณแม่นะคะก็ได้เป็นคุณแม่เต็มตัวซึ่งก็มีน้องเพชรน้องพลอยนะคะที่เข้ามาเป็นดวงใจแก้วตาดวงใจให้กับคุณแม่แอนแล้วก็พ่อบอย ค่ะก็ต้องบอกเลยว่าทำไมถึงวกวนมาเรื่องน้องเพชรน้องพลอยเพราะว่าเราเห็นแล้วค่ะว่าการมีความรักมีความสุขมันเป็นอะไรที่ happy ชีวิตหน้าที่การงานก็ happy ไปด้วยจะทำอะไรมันก็ดีก็ลงตัวไปหมด แต่ใดๆแล้วนะคะก็มาจากความตั้งใจความ ขยันหมั่นเพียรของคุณแอนเนาะที่ ด้วยประสบการณ์นะคะที่สั่งสมมาก็พัฒนา skill พัฒนาให้แบบว่าดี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 ยิ่งขึ้นไป มันก็เลยทำให้เราว้าวว้าวทุกครั้งที่ได้ไปรับชมแล้วก็ อย่างอรดีแบนด์เนี่ยเขาจะเปลี่ยนสคริปต์บ่อยเพราะว่าถ้าเพลงไหนฮิตมาดังเนี่ยเขาจะเปลี่ยนซึ่งนั่นก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่เจ้าภาพหรือว่าผู้จัดเนี่ยจะจ้างวงขนาดเท่านี้ไปแสดงค่ะเพราะว่าสถานที่อะไรเอ่ยก็ค่อนข้างที่จะหาง่ายฉะนั้นแล้ว เรารอดูได้เลยค่ะอรดีแบนด์นะคะปังไปอีกหลายปีแน่นอนแล้วยิ่งได้ผู้จัดการนะคะอย่างคุณไก่โต้งเนี่ยผู้จัดการแบบว่ามือทองมากๆเลยขายคิวงานแบบเทน้ำเทท่านะคะจนทางด้านศิลปินเนี่ยก็ต้องได้รีดวันหยุดมา เพราะว่า ใดๆแล้วคือไม่มีหรอกวันหยุดถ้าไม่ได้ตั้งใจหยุดเนาะเพราะเจ้าภาพก็ติดต่อมาตลอดค่ะยังไงก็ คืออยากให้ทุกคนนะคะได้ติดตามได้รับชมถ้าใครที่ยังไม่เคยรับชมเนี่ยต้องได้ชมเลยนะแล้วคุณจะบอกเลยว่าแอนอรดีอรดีแบนด์คือดีดีจริงๆค่ะแค่โยกเบาๆก็เซ็กซี่แล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะแอดมินสาวสีเมืองเลยนะคะพอได้เห็น คุณแอนนะคะน้องแอนอรดีโยกเมื่อคืนแล้วโอ้โห คือแค่นี้ก็ใจละลายขยี้ใจไปหมดแล้ว ใครมีความคิดเห็นเหมือนแอดบ้างสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณแอนอรดีคุณบอยศิริชัยเต้าเพชรเต้าพลอยด้วยค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอลำใจเกินร้อยแล้วก็อรดีแบนด์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ